ยังอัจโยโนเม ภันเต สังฆมยถา พะเล ยถา มูลเห ยถา อุทเย เยวะ อัมมหิกาลตัง ยาวมังคลานิพพานะปัจจโย โหนตุ ปัจจโย โหนตุ สังวิทาปุกายะปะปะปะกายะปูทีมาสังอังคูเนสวาทพระสวัสดพระสูตรพระวินัยทั้งเจ็ดพระคัมภีร์จงได้เสด็จลงมาเป็นที่ยังที่เพิงแก่ข้าพระเจ้าตราบต่อเข้าของสู่พระนิพพาน ก็อย่ามีมารร้ายมาผจญบังเบียด ด้วยเดชะบารมีของคุณพระพุทธเจ้า ขอให้ข้าพุทธเจ้า
ให้เก่งกล้าในของธรรม บ่ว่ากรรมทุกทิศทางพระผู้มารให้สิ้นไป ฝูงผีทั้งน้อยใหญ่ พินาศไปด้วยดี ที่พินาศไปด้วยดี ที่พวกข้านี้มีศรัทธา
เนาะ จุดธูปแล้วบ่ จุดธูปบ่ จุดไปธูป ธูปห้าดอกไป จุดธูปห้าดอก เอาจุดธูปไปจุดไอ้หม้อที่เพิ่งมาจุดแล้วบ่ จุดแล้วจุดเลย เอาเด้อ คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเด้อ เชิญลงมา อาจารย์ฤาษีคัมภีร์ผู้ข้า ขอมานั่งเทียมคู่เทียมค่ายผู้ข้าเด้อ ผู้ข้าจะอ่านพระพิษณุมนต์ โอม สูบสูบ กุยสูบพระพิษณุมนต์ อยู่ในปาก กุยสูบเอาพิษพญานาค โตค่อยคำ กุยสูบเอาวิชา กุยเจ็ดย่ำดังไฟเดือนห้า กุยสูบให้มนต์กูกล้าปานฟาดใส่กัน เจ้าพญาหัวคำมึงเข็ดปานดังพิษณุแก้ว โอม ทิพยมนต์ยอดใจเสน่หา ในของขอบคุณฟ้า กุยสูบ กุยสูบเอาใจเจ้าพญา กุยสูบใจนางพิมพาแก่นไทย กุยคักเอาใจเจ้าไทยแม่เศรษฐี มนต์ตีและอุปราชแสนนางนาคให้ใจค่อยโอ้โห มาท่องสมสู่ประชาพิตวาฮักกูจะได้เป็นพวกผู้ เห็นแต่เราที่กูให้ปากหาราชาคนหอด หอดว่าสมสู่กินจนตาย บ่มีไว้ด้วยดวงจิต ให้มันติดเขาในลูกคำในดวงใจ
พี่น้องอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำ ส่งรถเข้าเรียบร้อย ส่งรถเข้าเรียบร้อย ที่แม่อีน้อยละมานั่งฟังลำ เรากลับอีสาน เรามาสำราญเด้อ มาเด้อเพิ่นละมากินเป็นหมู่ มาเด้อเพิ่นละมากินเป็นหมู่ ให้มีแฮงมีสู้ เดี๋ยวจะมีพวกแท็กซี่บางทีให้มาเว้า ให้มันจะอย่างเมื่อขึ้นบ้าน ยังบ่ได้ขึ้นบ้าน
หมอนี่จะห้างจะมีบ่ รวยไปหนาบ่ คนจะสีดีบ่ รวยเงินล้านบ่
ใจคนเหม็นสนใจนอนลูกนางตะวันคำเตือนครับผมมาหาตาวันหลาเตือนครับผมน้องมีทั้งของของสมบัติแก้วแสนทิ้งสร้างมามิ่งและง่วงห้วยฝูงเท่าพญาไล่น้ำมาถวายแก่ผู้อยู่คำเท่าด้วยเดชะเจ้าจอมยอดหีผู้ดีคนทั้งไข่ใต้ลุมฟ้าอยู่ใต้เงาหีผู้องค์คุ้มความฟันทั้งสหงจิต โอมพระเพิ่งในเรื่องกำเนิด30เจ้าอย่าหลวงเส้นจะมาพ่อหอย30เจ้าอย่าหน่อยเส้นจะมาพ่อพันเส้นจะเอาดำมาบังสองแขนเส้นจะเอาแดงมาเทียมกำหนาเส้นจะยางหลาเขามาแตงคิงมาทางนางแก้วคิงหีหลวงผู้เป็นเอกผู้เสียงหีผู้ใหญ่แพ้ไปพันว่าผู้เสียงแต่กูนาไพ่ไปตัวแห้งแต่กูแดงมาทั้งเสียงพระอาทิตย์คนทั้งหลายเห็นแต่คิดอยู่มาได้แลนห้องไห้มาลมเสน่หาแต่กูดีงูผีฟ้าหิวกาเขาตอดใจคนเหม็นสนใจนนลูกนางตะวันคำเตือนครับผมมาหาตะวันหลาเตือนครับผมมาน้องมีทั้งเขาของจอมยอดหีให้กูดีคนทั้งไข่ โอมพระสุกกูจะปลุกประจำแดงกูจะปลุกวันอะไรแสงเธอจะกูปลุกมนต์และปลุกยาปลุกทั้งคาถาเลยเด็ดยันปลุกทั้งขอไล่เป็นวันนั้นปลุกทั้งประจันกลางคืนปลุกทั้งวันเลือดและปลาซาปลุกทั้งลูกสะบ้าและเขาคุ้ยปลุกทั้งลูกที่ตายเล่เป็นปลุกทั้งเอ็นและกระดูกอกปลุกมหาปลุกสะบ้าฮะ โอมพระสุกกูจะปลุกประจำแดงกูจะปลุกวันอะไรแสงเธอจะปลุกมนต์และปลุกยาปลุกทั้งคาถาเลยเด็ดยันปลุกทั้งขอไล่เป็นวันนั้นปลุกทั้งประจันกลางคืนปลุกทั้งวันเลือดและปลาซาปลุกทั้งลูกสะบ้าและเขาคุ้ยปลุกทั้งลูกที่ตายเล่เป็นปลุกทั้งเอ็นและกระดูกอกปลุกมหาปลุกสะบ้าฮะ
ครับ ผม ครับ ครับโอ้สาธุอาจารย์อยู่ดีมีแรงเ
สองหลาเขามาแต่งคิงมาตั้งนางเจ้าจริงหีหลวงกูเป็นเอก กูสิเสกหีกูใหญ่แพ้ไปพันว่า กูสิเสกให้แตดกูหนาไฟไปตุงแหง แตดกูแดงเหมือนดังแสงพระอาทิตย์ คนทั้งหลายเห็นใจจิตอยู่มาได้แล่นฮ้องไห้มาลงเสน่หา แตดกูดียิ่งกูผีฟ้าหิวกาเขาจอดใจคนเป็นสนใจห้นลุกนั่งตะวันคำถือเงินคำเขามาหาตะวันลาวถือเงินคำเขามาน้อมมีทั้งเข้าของสมบัติแก้วแสนสิ่ง สร้างม้ามิ่งและงัวควายฝูงท้าวพญานายนำมาถวายแก่กูทุกค่ำเช้าด้วยเดชะเจ้า
นางหลงใหลอยู่บ่ได้แล่นร้องไห้มาหากู โอมสโหมติด โอมสิทธิพระพานอังกูจูนางนั่งกังเจ้าพระศรีสิทธิประมวลกูท่องอาคมสวดสาธยายได้ห้อยเงินแสนที่ กูจะส่งราศีงามยิ่งใต้ลุ่มฟ้า เชิญผีฟ้าไปกล่อมหัวใจ เชิญผีไทยไปผูกเอาขวัญนางมาพ่อแสน กูจะเชิญผีแถมไปผูกเอาจิตนางมาอยู่นำ ถึงยามทำไห้ยามไห้ กูเชิญผีกูไปจ้องกูผีสาวงามลูกเกียรติ แล้วช่วยขาให้หลงใหลเป็นบ้า เช็ดน้ำตามาสู่นางหลวงกูนางไห้นางได้แล้วก็เลยเนื้อหัว นางมีผัวก็ล้นในห่างนางสูงกลางความนอนขึ้นเย็นให้สาวตื่นสาวก็ตื่นนางตื่นแล้ว บ่เห็นหน้าอ้ายให้ดิ้นตายสาเด้อ เดือนหงายกูสิใส่ท่าร่มหลับไปจับ เดือนดับกูสิท่าร่มดี ไปคล้องให้ทิ้งหางห้องกล่อมหัวใจนางหนาว ให้ไปพักกกขาว นางสะอื้นตื่นอยู่บ่ได้ ตุ้มสินแหลมกูโหมสนิทให้มันติดปานตัง แม่นท่านดวงขั้นกูทวงอันรัก ขั้นกูทวงอันฮัก ขั้นกูทักอันไหล พิเศษราชอำนาจคู่กู โอมสโหมติด โอมมานัดมานัดกูมากูพ้นกูผูกมันไว้เทียมหัว กูผูกมันไว้เทียมตัวเลยเทียมหน้า โอมฟ้าสากูผูกเรามาฟัง โอมพันธะว่างกลางฝูงกู โอมสักสิทธิสหับ อิตึงพลังอิตังสวาหะ โอมสูบสูบกูสูบตั้งศาสตร์สินแล้ว คมสูบเราเป็นยอดแก้วมาคำมาคุณ กูสูบเป็นสมุนยอดแก้วสามประการสูบแล้ว มาเป็นแก้วมีส่วนมาคุณตน
เมื่อผู้แลดูตาแสนพญามาอ่อนน้อมอ้อมค้อมหมู่เศรษฐีที่สุทธิและนักปราชญ์แลมาก้มกราบบาทถึงในนำเงินคำมาบูชาทุกเข่าเศร้าแสนสาวเทพนั่งเขาฝูงของนะโม โอม
โอมมัดมัดกูเสือมัดกู
โอมปัจจยเหล็ก โอมปัจจยทอง โอมปัจจยแก้ว ปัจจยมนต์ใส่แล้ว โอมสัพพะสังฆุ อาสังวิสโร ปุสสะ พุทธะ สังวิทา ปุปยตา
คู่ตาท่านกูโอมมาโอม
ห้าชุดสาขา พระธาตุของเรา พามถวยพิจิตรท่าน โอมเทวดามหาเทวดา โอม โอมดะมหาดะ
ผู้มีผู้ผู้หลวงขอผู้ผู้หาเต่าเสพมาเทียมกายเสือยาเสื้อผงพญามนต์เสด็จลงไปเสื้อมีศักดิ์สิทธิ์ ตนกูมีฤทธิ์เทียมอินตาอยู่ฟ้ากำไฟควยสาวมูลานมาแวดล้อมกายกำไฟสายสองไหมาหากูเด้อ โอมโสมจิต โอมสูบสูบสูบ กูจะสูบเอามนต์ผู้หลวงเขามาเต่า โอมสูบสูบ กูสิสูบมนต์ผู้เฒ่าเขามาโฮม กูจะสูบเอาพระพิษณุมนต์เขามาเป็นลมปาก กูจะสูบเอาดวงจิตดวงใจแสนมูนางนางนั่นจะขาดดวงจิตนางกูบนอยู่บันตัง ให้นางพันโยนบ่วงกูทวงจิตนางเหลืออยู่บ่ได้นั้นห้องไหมาหากู โอมสองโอมจิต